มีคำถามเข้ามาครับอย่างเช่นที่ว่า ถ้าเกิดครู พ้นจากการเป็นครูผู้ช่วยแล้วเนี่ยจะใช้แบบประเมินใดนะครับในการพิจารณาในเรื่องของ ตัวชี้วัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง นะครับถ้าเกิดครูคนนั้นนะครับยังไม่มี พี เอ ก็ให้ใช้ผลการประเมินการปฏิบัติงานตามบยี่สิบสามนะครับ องค์ประกอบที่หนึ่งที่มีคะแนนระบุไว้ แปดสิบ คะแนนเพราะอันนี้เราเราตัวชี้วัดเรากำหนดไว้ที่ แปดสิบ คะแนนครับส่วนท่านใดที่มี พี เอ แล้วก็ก็มีอยู่รายหนึ่งมีเคสหนึ่งผมก็ยังสงสัยว่าเมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับว่าอาจจะเป็นเคสที่ตั้งขึ้นมาว่าครูเพิ่งบรรจุไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมหก หกเจ็ดนะครับแล้วก็จะมี พี เอ มี พี เอ หรือยังเพราะมันช่วงไม่กี่เดือนนะครับ สองสาม เดือนเองเอ๊ะก็สงสัยว่าครูคนนี้มี พี เอ แล้วเหรอว่า จะต้องทำ พี เอ ภายในต้นปีงบประมาณนะครับก็เขียนว่าเอ๊ะหนึ่งสิงหาถึงสามสิบกันยายนนี่มี พี เอ แล้วแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดมี พี เอ จริงก็สามารถที่จะใช้ผล พี เอ ได้นะครับผม ส่วนการดำเนินการขั้นอื่นๆนะครับก็ขอให้ดำเนินการไปตามปฏิทินนะครับที่ท่านหัวหน้าชัชวาลและก็ท่านผอ.ได้ได้เกริ่นทำไว้ครั้งแรกก็ขอขอบคุณนะครับในระยะเริ่มแรกนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าระบบ TRS เนี่ยเป็นระบบใหม่นะครับการดำเนินการแล้วก็ขอความร่วมมือกับท่าน เจ้าหน้าที่จากเขตพื้นที่นะครับทั้งรวมทั้งท่านผอ.เขตพื้นที่ด้วยนะครับรวมทั้งส่วนราชการนะครับถ้าเกิดมีอะไรติดขัดผมก็ขอน้อมรับที่จะนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะ ไปพร้อมด้วยกันนะครับในเฟสสองนะครับเราก็จะนำข้อขัดข้องต่างๆไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับแต่ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดมีอะไรนะครับเรายังมีช่องทาง Open Chat ที่ท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้มี Help Desk นะครับหรือว่าโทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์ก็เป็นปัญหาอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีอยู่แค่สายเดียวบางครั้งเนี่ยการตอบปัญหาในแต่ละเคสแต่ละเคสเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะทำไมโทรเข้ามาแล้วไม่มีคนรับสายเลยนะครับเรารับสายตลอดครับเพียงแต่ว่าสายนั้นอาจจะไม่ว่างเท่านั้นเองครับผม